ສະບາຍດີ อยู่กับช่องมนตาพากินพาม่วน สบายดีทุกคนนะ มื้อนี้อยู่กับช่องมนตาพากินพาม่วนเด้อ มื้อนี้มนตาสิพามากิน ซี้นดาดพัน <laughs> มื้อนี้สิพามากินซี้นดาดพันเนาะ เพราะว่าอยู่เฮือนช่วงนี้บ่ได้ไปไส กักโตเนาะ เพราะว่าอันแถวบ้านนี่เพิ่นปิดบ้านเนาะ บ่ให้คนนอก บ่ให้คนในออกคนนอกเข้าเนาะ แบบปิดบ้านบ่ให้ไปไสเนาะ ช่วงนี้โควิดมาแฮงเนาะ ละบ่มีหยังหลายเนาะ มื้อนี้สิมากินซี้นดาดพัน นี่ อันนี้ก็ติดถ่านเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นหมูของเฮา อันนี้มันเป็นหมูสามชั้นกับหมูข้อเนาะ อันนี้เนาะ เป็นตาแซ่บเด้อ นี่ อันนี้ก็เป็นหมูเนาะ
มีน็อต มีแน็ต
อันนี้ก็เป็นน้ำแจ่ว น้ำแจ่ว อู้ น้ำแจ่วหลวงพระบาง ความแซ่บเวอร์เวาเนาะ นี่เนาะ น้ำแจ่วซี้นดาดเด้อนี่เด้อ ดาดพันเด้อนี่เด้อ อันนี้ก็แม่นผักของเฮา เยอะแยะ อันนี้แม่นผักพันของเฮาเนาะ สิทำการดาดกันเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้เด้อ อันนี้มันจะเป็นอันนี้เฮาบ่มีหม้อดาดเนาะ เฮาสิใส่หม้อรุ่นนี้เอาเนาะ ดาดเนาะ มันเป็นหม้อซึ้งอันนี้ เฮาสิเอาหม้อซึ้งมาเฮ็ดอันหม้อดาดพันเนาะมื้อนี้เนาะ สุดยอดเลย เอาใส่กันเด้อ ตลบ เด้ พอดีเป๊ะ พอดีขนาดเนาะ พอดีกับการเฮาสิเฮ็ดซี้นดาดพันมื้อนี้เนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บหลายเด้อ อู้ กินตอนสวย กินตอนฮ้อนๆ นี่ล่ะ กินตอนฮ้อนๆ เนาะ เพราะว่าอันยากเด้ เฮ็ดจั่งใด มา เฮาสิทำการดาดกันเด้อ อันนี้เป็นน้ำมันมัน ทาก่อนเนาะ เดี๋ยวมันสิติดหม้อ ทาก่อนเนาะ ทา มันจึงบ่ติดหม้อเนาะ โอ้ หลอดบ่เนาะหม้อนี่ โอ้ ไฟ <laughs> โอ้ มาเอาซี้นลงเด้อ หอมเนาะ เฮาดาดใส่อันหม้อซึ้งเฮาเด้อ เพราะว่ามันบ่มีหม้อซี้นดาดแท้ๆ เนาะ โอ้ กลิ่นหอมออกมาเลย อันนี้เป็นซี้นหมูสามชั้น อันนี้ ซี้นเฮาได้ไหม อันนี้เป็นสันคอมันเนาะ อันนี้เนาะ โอ้ ปิ้น ปิ้น มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ กินตอนสวยนี่แหละ ฮ้อน กินตอนสวยนี่ฮ้อนก็ย่านเนาะ อดเอาเนาะ ก็น้ำแจ่ว น้ำแจ่วซี้นดาดหลวงพระบาง สุดยอด สุดยอดที่สุด โอ้ คอยเด้อ คนมันก็ได้ มันบ่ไหม้หม้อ กำลังหิวข้าวเนาะ กินซินดาดพันยั่วๆจ้า กำลังสุกเนาะกำลังสุกกำลังอะไรทำไม โอ้ หอมเนาะหอมออกมาเลย มาเฮาจิทดลองพันกันเด้อว่ามันแซ่บส่ำใดเนาะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดของเฮา บัวละพา บักถั่ว ผักหอมหอม
อืมหอน
อันนี้เป็นมีเนาะเอามีใส่หน่อยนึงเนาะ
มันดีดกว่า
โอ้ กำลังไฟกำลังแห้ง โอ้ ถึงบ่เนาะ อ๋อ นุ่มๆ ที่นุ่มๆนุ่มๆนุ่มๆจ้า โอ้ ฮ้อน น้ำเจียวใส่น้ำเจียวใส่กวมแซ่บบ่ให้เว้าเลยเนาะ กินคำใหญ่ๆรสเนาะ โอ้จิ้มกันเด้อพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆรสเนาะ จิ้มกันเด้อ แซ่บขนาดเนาะสมกับซินดาดพันเนาะ สมกับยากพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี เจียวใส่โลด
ไม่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 
หม้อก็สิไหม้เหรอ อ๋อ
ไม่แล้ว
กินต่อเนาะ ยั่วๆนำกันต่อพันซินดาด ถั่วใส่ผักหอมใส่ทุกอย่างเนาะ
ไม่
หลักๆมันแซ่บน้ำอัน น้ำแจ่วเนาะ แซ่บน้ำแจ่วมันเนาะเอาน้ำแจ่ว ได้น้ำแจ่วแซ่บทุกอย่างต้องแซ่บเองเนาะ นี่เห็นบ่ โอ้ เอาคำใหญ่ๆซะเนาะ มาเด้อ จะเลี่ยมือความแซ่บ แซ่บหลายเด้อ
นี่นะ
กินสองคนแต่ผู้นึงบ่เข้ากองนำเนาะผู้นึงเนาะมันจะเฮาเข้ากองเนาะ ຫອມ ຈູດນ້ຳແຈ່ວເນາະ.
ย่างดีเด็ด
ເອີ ກິນເນາະ ກິນຕົວນີ້ ຜັກໃສ່
ໂອ້
ເສັ້ນໝີ່ໃສ່ ແຈ່ວ.
ເນາະ.
ນ້ຳແຈ່ວຈ້າ ນ້ຳແຈ່ວແຊບຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແລ້ວກໍນີ້ເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດຄວາມແຊບເນາະ. ຊີ້ນດາດພັນຂອງເຮົາ ຊີ້ນກໍໝົດ ນ້ຳແຈ່ວກໍຍັງໜ້ອຍດຽວ ຜັກກໍຍັງໜ້ອຍດຽວ ແປວ່າມື້ນີ້ແຊບທີ່ສຸດເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ສະໃຈເວີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.